สวัสดีค่ะ พี่พีค่ะ วันนี้นะคะพี่พีก็มีสินค้าดีๆ จะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันค่ะ กันแน่นๆตัวนี้นะคะ ไฟโตวี่ดีท็อกซ์ ดูกันเลยใกล้ๆ ไฟโตวี่ดีท็อกซ์ตัวนี้นะคะ ก็จะช่วยให้ผิวพรรณสดใส ลดน้ำหนักกระชับสัดส่วน ล้างพิษออกจากร่างกาย ขับถ่ายง่าย ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ป้องกันมะเร็งลำไส้ และสำหรับใครนะคะที่อยากหุ่นสวย สุขภาพดีอย่างพี่ๆอย่างนี้นะคะ โทรมาได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยค่ะ ไปละ